อุ๊ย ลืมตั้งค่าให้ซื้อของเอง เอาเหลวเอาเหลว ต้องมาซื้อของเองเหรอวะเนี่ย ซื้อของเองก็ได้ ก็สวัสดีทุกๆคนที่ลงเข้ามาดูด้วยนะฮะ เฮ้ย วันนี้เราก็อยู่กันในเกมSmite ใช่ไหม ไม่กระตุกนะใช่ไหมไม่กระตุกเนาะโอเค กดตัวอะไรอะตัว I แล้วก็ E ป่ะ อุ้ยกดไม่ได้ฮะ ตัวนี้มีชื่อว่า บารอนซัมดี <laughs> ใช่ไหม คือชื่อมันอ่านอย่างนี้จริงๆอ่ะบารอนซัมดีซัมดี เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยอธิบาย skill ดีกว่า <laughs> เราก็ไม่ค่อยรู้ได้ดิพอดีว่า skill เป็นภาษาอังกฤษไอ้ทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ย ยิงยิ่งเบาๆอยู่ทำไมยิงไม่โดนเลย ให้ตายเถอะ skill หนึ่ง แทงมาลูกแทงให้โดนยอบปุ่ม skill สองคือ ฮิวให้เพื่อนได้นะถ้าว่าโดนโล โอ้ได้มาแล้ว first blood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  ไปก่อนค่ะ skill ที่สามคือขว้างงูไปรัดคอไอ้ทีมศัตรูนะถ้าขว้างโดนแล้วก็จะทำให้ศัตรู slow ลงเรื่อยๆ จนเดินไม่ได้นี่ นี่แน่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 ดูดมาดูดมา โอ้ย มันมีล้างสถานะโอ้โห ulti เฮ้ยว่าจะใช้ ulti โชว์ซะหน่อยโธ่ คือไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพิ่งกลับมาเล่น อันนี้นี่ตาที่สองหลังจากกลับมาเล่นอ่ะ เกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะโอ้ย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 แรงแรง โอ้โหลาทีมนั้นคือแรงมาก
That was
โอ้ยไม่ได้เหรอ
too easy, no?
skill ก็ไม่โดนโอ้ยนี่ฉันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
An enemy has
ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยโดน ตายไปปักไว้ตรงนี้เหรอ ขอใช้ขวดเลือดก่อน skill ติดตัวของบารอนซัมดี้นะฮะ ก็คือ สามารถ เห็นขวดเลือดข้างล่างไหม อันนั้นแหละ ที่ถ้าไม่เล่นบารอนตัวอื่นจะไม่สามารถซื้อได้นะ กลับก่อนดีกว่า warp แป๊บยู มีท่า warp เรียกลงศพออกมา อ้าว จริงๆมันเรียกลงศพออกมานะ แต่ว่าลงศพมันอยู่ในเสาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอานี้ก่อน แล้วก็ซื้อนี้ อันนี้ รู้แหละเอาอะไรให้กูซื้อ กูซื้อหมดแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ซื้อหมดทุกอย่างเลย จำไม่ได้ละของไหนทำอะไรได้บ้าง ทำไมต้องเนอด้วย เนาะ ไม่ต้องเนอก็ได้ <laughs> ให้ตายเถอะ นี่แน่ บอกเลยว่า
That was
ฉันใช้ skill มั่วจังเลย เดี๋ยวเราต้องการเลือด โอ้ เด้งเอา skill ฆ่าหมดเลยไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ดูน้องแมว โอ้ มันเล็ง skill ยากนะ ช่วยเข้าใจผมด้วยนะครับ ขอโทษที่ผมเล่นกากกันไปอ้ายตาย
Valhalla awaits you, fallen warrior.
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ มันพุ่งมาได้อย่างไร ให้ตายเถอะไม่มีใครอยู่ข้างหลังข้าเลย ปล่อยมันเข้ามาลึกขนาดนี้ได้อย่างไรกันเนี่ย ซื้อของแป๊บ ตายหนึ่ง ฆ่าหนึ่ง แล้วก็ช่วยสาม ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ first blood นี่แน่ ด่านนี้ไม่มีป้อมให้ตีนะ จริงๆมันมีด่านสำหรับให้ป้อมตีด้วย เพื่อน มาช่วยหน่อยสิ เราต้องเล็งดีๆนะ ขยับ โป๊ะเรียบร้อยโคตรแรง โอ้ยอย่ารวบข้า มานี่ ดูเลือดดูเลือด อ้าวทำไม skill เรา มันไม่ลงวะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย skill ไม่โดน ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า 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 ขออยู่ข้างหลังหน่อยเพื่อนจ๋า ตัวใหญ่อย่างเลยอ่ะ เจ้าแมวบ้า <laughs> skin เขา create ออกมาได้แบบโคตร โคตรแบบอะไรวะเรียกอะไรอ่ะ อยู่ๆก็พูดไม่ออก ให้ตายเถอะ โคตรสร้างสรรค์ใช่เขาทำออกมาสร้างสรรค์มากเลยแต่ละ skin อ่ะ แถมมี skin จากอนิเมะด้วยนะ นี่ดู jump stamp เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะ นี่ไง จากเรื่องอวตารกำเนิดตำนานธาตุทั้งสี่ โคตรเท่เป็นการ์ตูนที่ชอบมากเลย ตอนนี้รู้สึกจะเป็นวอลเลอร์พาร์ทนินจาเต่าด้วยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้ามเข้าใกล้วงนั้น วงของคิวปิด นี่แน่ ทำไมเราต้องมาไล่ตีแทงด้วยวะเนี่ย
That was a bit
เราฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะ เพื่อนที่อยู่ในระยะ skill ของเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเรา slow ปากหวาดแป๊บ โอ้ยตีมันสิเออนั่นแหละ ดูดมา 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 อ๋อ มันพุ่งไปก่อน ให้ตายเถอะ เสียดาย ulti อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน อยู่นี่เหรอ นี่เหรอ คิดว่าโหดเหรอน้องคิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหด ใส่ skill ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ ฮึบ นี่ไง โอ้ไม่โดน นี่แน่ ให้ตายเธอทำไมตัวนี้มันโหดจังเลยเนี่ย อู้เด้งเลือดทันจ้าไอ้ โอ้โห โหดไปนะบางทีอ่ะ โอ้ยลืมซื้อของ ตังมี 1,400ไม่ได้ซื้อของเลย เอานี่อันนี้ โอ้ย โอ้ยไม่โดน อี เขาเรียกว่าเทพนี้ใช่ไหมเทพของอียิปต์มานี่เลยเทพลา เทพลาไม่มีพุ่ง ฉันรู้ว่าแกไม่มีพุ่ง มานี่
That was
โอ๊ย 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 โอ๊ย
Warrior is on a rampage. Someone stop! An enemy has been slain. My power's starting to decay.
ลืมซื้อมาตะ ซื้อมาตะก่อน มีทั้งล้างบัฟ มีทั้งอมตะให้ซื้อก็ไม่ซื้อ ตายเถอะ ไป ต่อ ถึงจะดูเล่นไม่เป็นนะ แต่เราก็ตายน้อยนะ เอ้ย ตานี้ทีมไหน เก็บแต้มสังหารได้ เยอะสุดคนนั้นจะชนะ หรือก็คือ เห็นแต้มขวามือไหม ข้างล่างแผนที่อ่ะ ตรงนั้นแหละ ถ้าของใครเหลือศูนย์ก่อนคนนั้นชนะ เอ้ย ของใครเหลือศูนย์ก่อนอันนั้นแพ้สิ เบลอๆแล้วเนี่ย
That was a bit too easy.
ดูซิงไททันแม่ง จะตามเพื่อนไปเหรอ โดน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 หนีโดนตายอ้าว เฮ้ย เราต้องเล็งตัวที่มันไม่มีพุ่งนะอย่างเช่นเทพรา เรียบร้อย ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ นี่ไง ปึ๊บ ดูดเลือดมาฮิวให้เพื่อนนี่เขาบอกเลยว่าเป็นทั้ง mage เป็นทั้ง support เลย โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยข้าด้วย อมตะ อมตะพันโยโอ๊ย โอ๊ยจะตายแล้วโอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
What fury! Killing spree!
ใครเห็นก็ว่าตายโอ้โห เหงื่อนี่หยดบนแป้นพิมพ์หมดแล้วเนี่ย แล้วก็โอเค เฮ้ย รอดมาได้อย่างไร ตอนนี้คือแบบยังงงอยู่นะ เมื่อกี้ฉันฝันไปหรือเปล่า ให้ตายเถอะ เฮ้ยนี่แน่โอ้ไม่โดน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 ถอยก่อนถอยก่อนอ้าโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อน เราต้องไล่ก่อนไล่ก่อนไล่ก่อน ปึ๊บ หิว คนละชื้น เขาบอกเลยว่า โหดมาก ตีมันนะโหดมากข้าไม่ได้โหดหรอกนะแต่ว่าข้าฮิวแรงฮิวแรงบอกว่าฮิวแรงไม่โดน
An enemy has been slain.
ปึ๊บ นี่ฮิวฮิว นี่ ฉันเล่นเมดอยู่นะเนี่ยทำไมฉันฮิวแรง
Double kill. This warrior is on a rampage.
หรือว่าฉันเอาของผิด
Someone stop them. No, seriously, stop them.
ไม่โดนอ่ะ เออ
Shut down.
ไม่มารีวิว skill อะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้มาโชว์เล่นกากให้ดูแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตายตายโอ๊ยไม่ตายสิ โอ๊ย มีการโดนคลิปดันเล็กน้อย เอาเพื่อนกูโดดเข้าไปตายอีกโอ้โหเจริญแล้วมึงเจริญเจริญนะลูก โอ้ยโดนใบโอ้โดนใบนานมาก โอ้ยล้างบัฟยังไม่มีโอ้ยโอ้ย ฝากลูกเมียข้าด้วย เอานี้แหละ ไหนๆก็เล่นใส่ support ละ sup ให้สุดเลยแล้วกัน
An enemy has been slain.
ระหว่างรอก็ดูเพื่อนเราเล่นไปก่อน เด้อ
That was a bit too easy,
ดูเพื่อน เราโหดมากเลย
no?
ดูแต้มดิแต้มของเรา200แต้มของเราเป็นสีฟ้านะ200ของเขาเป็น162ของเขาคือห่างกับเราประมาณ101 130แต้ม การฆ่าคีปของทีมฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าทำให้แต้มลดได้เหมือนกัน แล้วก็ไอตัวใหญ่ๆนี้รู้สึกถ้าฆ่าได้ จะทำให้ทีม ฝั่งที่ถูกฆ่าลบ10แต่ถ้าว่าตัวใหญ่ๆนี้เข้าประตูไปได้ทีม ที่ปล่อยให้ตัวใหญ่ๆนี้เข้าประตูจะลดไป50ป่ะใช่ไหม50หรือ30นี่แน่แกต้องตายแกต้องตายโหดนักเหรอ โหดแค่คนเดียวนะแบกเพื่อนไม่ไหวหรอกนะเฟ้ย เฮ้ยใครโดนใครโดนโหลก โคตรโลกเลย เราไม่มีพุ่งนะเราต้องห้ามเข้าลึก คิดว่าโหดเหรอ โดดไม่ขึ้นเมื่อกี้มันกดอันตีพอดีอ่ะ
An ally has been slain.
นี่ไงนี่ไงเข้ามาดิเข้ามาสิเข้ามาเซ
Fury!
เฮ้ย
Killing spree!
ทีมเรามีแท้งปะเนี่ยไม่มี ใช่ไหม
An enemy has been slain.
สรุปคือกูแท้งจ้ะแท้งเต็มๆเลยเนี่ย
When will they learn?
<laughs> แท้ง หล่นมาที่กูเต็มๆเลย
You will not falter in your duty. You are unstoppable!
ตัวนี้ก็แทงได้แต่ไม่ได้อึดขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยแสบตาแสบตา เอ้ยตาย
You have been slain.
กด อันนั้นไม่ทันอะอมตะ
An ally has fallen. Quick, reinforce his guard.
เราจะ support ให้ทีมเอาก็แล้วกัน ไม่เอาด damage อะไรนั่นน่ะ โอ้ยเอาอุตส่าห์ฮิวให้
They are worn, but sure.
เพื่อนแล้วทำไมเพื่อนตายอ่ะ
Don't trust the Watcher who sees his off.
มาตาทันอยู่เฟ้ย นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีมมันเริ่มนำมาเรื่อยๆแล้วอ่ะ เข้ามาหา ความตาย
That was
อยู่ในโลงศพเอาโลงศพเคาะเรียกอ่ะ
a bit too easy, no?
<laughs> โหดมาก อุ้ย เอ้ย เอาโลงศพเคาะแล้วก็ดูดคนอื่นเข้ามาในโลงศพอ่ะ บารอนนี่มันอยู่ในมายันหรือว่าที่ไหนไม่รู้นะ
Enemy has been slain.
อยู่ในกรุงเทพโอ้ย ยักษ์จะเข้าประตู ไม่มีใครมากันบ้าน เลยอะหา
That was a bit too easy,
ย อีหอกหักเลย
no?
โอ้โหลดไป15เองนี่หว่าทำไมลดน้อยจัง จำได้ว่าวันนั้นมันลด50หรือว่า30
Two axes, two kills.
โดนอีกแล้วเออโดนอีกแล้วโอ้กูโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ตายรอ
What fury! Killing spree!
อุ้ยน้องเป็ด <laughs> โอ้ย
An ally has been slain.
เอาน้องเป็ดตาย อันนี้เป็นลิงวูคอง อันนี้เป็น น้องแมว
An enemy has been slain.
นี่มันสวนสัตว์หรือไงวะเนี่ย มีทั้งแมว มีทั้งเป็ด มีทั้งลิง
Remember your allies.
ซื้อของก่อน
Not let them down.
หวังว่าจะเล่นได้อยู่นะ อุ้ยตาย4แล้วอะว่าจะไม่ตายแล้วนะเนี่ย โดนใบนานมาก โอ้ย ไอซิส เทพอียิปต์อีกคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ย น่ารำคาญสุดๆ ใบประมาณวิกว่าๆ5 วิ 2 วิกว่าๆไม่ใช่5 วิ 2 วินาที 1-2 วินาทีนี้แหละ นี้แหละ จัดการนี้มัน แต่ว่าไปทีมันมีเทพอียิปต์3ตัวเลยเนี่ย มีทั้งไอซิส มีทั้งเทพนี้แล้วก็เทพรา นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย เอ้ย เอ้ย ล้างปั๊บ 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 ล้างปั๊บ
They were warned, but sure, don't trust the Watcher who sees the all.
นี่โอ้ย โอ้ คนแรง โอ้ แรงมาก โอ้ เทพรา ให้ตายเถอะ
An ally has been slain.
โอ้ย เกือบตาย โอ้ย นี่ยิงมา โอ้ย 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 นี่ยิงมา นี่แน่ ฮ่าฮ่า พอดีว่านิดมันใช้อันติไปแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัว
That was a bit too easy,
มีใครเคยเล่นฮอนปะ คนที่ดูเนี่ย
no?
ถ้าคนดูรู้จักฮอนนะ นิดมันประมาณคล้ายๆกับฟินอะ แต่ระยะมันไกลกว่ามากเลยนิดอะ สามารถเล็งได้ทั่วแมปเลย ถ้ามองเห็นนะ ถ้าว่าศัตรูถูกเปิดแมปอยู่ แต่สามารถมารับแทนได้นะ แบบ มาบังกระสุนให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อันติมันมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ปะ โอ้โห ลายิงมา ให้ตายเถอะ ฮิว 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 นี่แน่ อันติมาแล้วจ้ะ อันติมาแล้วจ้ะ โอ้
An enemy has been slain.
เรียบร้อย เพื่อนแบกสุดๆเลยฮะ บ๊ายบายครับ รักคนดูทุกคนนะครับผม